เฮ้ย พรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้วนะเพื่อน เฮ้ย เขาว่าวันนี้เป็นวันคืนล้างบาปนะเพื่อน เฮ้ย คืนล้างบาปเหรอ พรุ่งนี้วันลอยกระทง วันนี้คืนล้างบาปแล้วเพื่อน ใช่แล้ว พรุ่งนี้วันลอยกระทง พรุ่งนี้เราจะไปงานวันลอยกระทง ไปดูนางนพมาศเพื่อน โอเคนะเพื่อน โอเค เตะบอลเลยเพื่อน โอเค นี่เตะบอล วู้ เตะบอล ตึมตึม วันนี้ขออยู่ด้วยได้ไหมเพื่อน ได้สิ วันนี้เป็นคืนล้างบาป มันไม่ปลอดภัยอะเพื่อน มันไม่ปลอด โอ้ เตะแม่ สมศักดิ์เป็นนักเตะอยู่แล้ว สมศักดิ์ไม่เคยให้ใครเสียใจ สมศักดิ์เป็นนักเตะ สามารถเป็นโรนัลโดเลย อ้าว ไหนบอกว่าเตะเก่งไง กระโดน กระเด็นไปบ้านแล้ว วู้ ไปดู เอ้ย ก็มันเหมือนเปรียบเสมือนเข้าโกลแหละ นั่นละ เหมือนกับโกลแหละ เออ แต่บ้านเราไม่มีโกล แสดงว่าเราต้องสั่งมาแล้วเพื่อน โอเคนะเพื่อน ได้ไปแล้วเพื่อน โอเค ไปแต่งตัวกันนะ ว้า โอ้ย อะไรกันนี่ โอ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ ไป เฮ้ย ก็บ้าน แต่งตัวเสร็จแล้วเพื่อน บ๊ายบาย มาแล้วนะเพื่อน มาดีแล้ว วู้ ฉันมาแล้ว โอเคนะเพื่อน วู้ ฉันแต่งตัวเสร็จแล้ว โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน บาย ส่งของใกล้มาส่งยังวะเนี่ย เอ้ย อะไรกันเนี่ย เมื่อไหนของจะมาส่งเนี่ย น่าจะรอสักพักนะเพื่อน โอเคเพื่อน น่าจะรอสักพักแหละ รอนานนะนั่นเนี่ย รอสั่งมาประมาณ 3 วันแล้วยังไม่มาอีก ไม่ใช่สิ 5 วันแล้ว โอ้โห ลืมไป ฉันสั่งมาจากต่างประเทศดีกว่า มันก็เลยยาว ของมาส่งยังเนี่ย เออ เพื่อน อะไรแล้วแก้วมังกรแมน ฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ โอเค มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน เอา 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 โอ้ย ล้ม โอ้ย ล้ม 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 โอ้ย ล้ม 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 เอา เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อุ้ย อะไรกันเนี่ย อุ้ย อะไรกันเอ้ย โอ้ย ล้ม ล้ม ล้มเหมือนกันเลย โอ้ อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับนี่ เออ อะไรกันจี เฮ้ยเพื่อนของมาส่งแล้ว กี่บาทครับ เขาโอนจ่ายครับ โอเคครับ วันนี้เป็นคืนล้างบาปใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ พรุ่งนี้วันลอยกระทง เราต้องอยู่ในบ้านให้ปลอดภัยนะครับ เห็นไหม ขนาดผมที่เป็นคนส่งของยังอยู่ในบ้านเลย ผมไม่ทำงานตอนกลางคืน เจ้านายผมก็นะ ก็ห้ามให้ผมออกกลางคืนเหมือนกัน เพราะวันนี้เป็นคืนล้างบาป ไปส่งของตอนคืนล้างบาปมันอันตราย ถึงผมจะมาในเฮลิคอปเตอร์ แต่ก็เสี่ยงโดนคนยิงเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ ห้ามออกมาตอนกลางคืนนะครับ ล็อกประตูให้ดีๆ ห้ามให้ใครเข้ามาเด็ดขาดนะครับ โอเคครับ ถ้ามันยิงประตูพังเนี่ย ก็ต้องรีบออกจากบ้าน แบบรีบต่อยมันแล้วก็ออกจากบ้านเลยนะครับ โอเคครับ ผมไปก่อนนะ ทำไม เอ้า เฮลิคอปเตอร์สตาร์ทไม่ติด อะไรกันเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ทำไมสตาร์ทไม่ติดเนี่ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ดู ดู ดูสิ
ไปแล้วนะครับ
เออ อะไรกันนะ เออ โอ้ โอ้ ไม่นะ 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 อย่านะ เฮลิคอปเตอร์จะตกไหมเนี่ย เออ อะไรกันเนี่ย เออ เพื่อนมาดูแกะของกันว่ามันมีเป็นอะไรเหรอ โอ้ เป็นเตียงสามเตียง เรานอนได้เลยนะเนี่ย โอ้ ก็ฉันสั่งมาสามเตียงไง เผื่อนายมานอนที่บ้าน เผื่อนายนอนที่บ้านฉัน พวกนายมานอนที่บ้านฉันละ ไว้พูดซ้ำทำไมนานยุ้ย อะไรกันเนี่ย ก็พูดซ้ำก็เรื่องฉันตัวห่วย เออ ก็ต้องเปลี่ยน เออ เพื่อน แล้วก็นะเพื่อน คือเราเตรียมของสำหรับคืนล้างบาปแล้ว เฮ้ย อ้าว ตอนนี้ตอนกลางคืนหรือเพื่อน 2 ทุ่มแล้วเนอะ เออ เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้ว เออ เอ้ย เราก็ต้องระวังตัวนะเพื่อน ให้เราแบบล็อกประตูหน้าต่าง เออ เหมือนได้ยินเสียงคนเลย เดี๋ยวแป๊บเดียวจะออกไปดูมั้ง เฮ้ย ฉันก็ได้ยินเสียงนะ เสียงอะไรอ่ะ เหมือนเสียงมีใครร้องขอความช่วยเหลือเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย มันมีเสียงความช่วยเหลือจริง น่ากลัวเพื่อน ค่อย ถ้าเสียงหยุดค่อยไปนะ คนตายผมก็ไม่สนเลย รักษาชีวิตตัวเองดีกว่านะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย คือน่ากลัว เฮ้ย ออกมาข้างนอก เฮ้ย มีคนโดนแทง อะไรกันเนี่ย มีคนโดนแทง หู เศษเฮลิคอปเตอร์ เอ้ย เขาน่าจะมาส่งของตอนกลางคืนนะเนี่ย เขาบอก เอ้ย เขาบอกว่า เขาผ่าน เขา ร้านไปรษณีย์อยู่แถวนี้ด้วย ปะโถเอ้ย เขาใจกล้าจริง เขาบอกว่าจะสงสัยเขาโกหกมันเขาอายละ เพราะเขาน่าสงสารจริงๆ เฮลิคอปเตอร์เขาก็พัง ฉันเห็นเขานะ เขาเดินแบบมีเลือด แบบแขนมีบาดแผล เขาน่าจะใช้ค่าเสียหายไปเป็นแสนเป็นล้านเลย น่าสงสารจริงนี่ เออ ตาแก่ ลุงคนแก่คนนั้นก็น่าสงสาร โดนแทงตายกลางบ้านของฉันเลย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไหนขอดูซิ ข้างนอกมีอะไร เฮ้ย ศพหายไปว่ะเพื่อน ไอ้ฆาตกรมันลากศพไปเรื่อยๆ เลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว แถวนี้ล็อกประตูดีกว่าเนี่ย ต้องล็อกประตูละ แต่มันล็อกประตูก่อน ล็อกประตู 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 เร็วๆๆ เฮ้ย มันล็อกประตูยากเนี่ย บ้านงบน้อยเนี่ย โอเค ล็อกแล้ว เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เนี่ย เหมือนมีคนมาเลย โอ้ย เปิดประตู เปิดประตู แกเปิดประตูนี่เลยนะ เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ เฮ้ย นี่มันฆาตกรนี่หว่า ไอ้ฆาตกรตัวนั้น ฉันคือฆาตกรไง เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนเลยนี่หว่า เฮ้ยนะ นี่คือฆาตกร ค่าหัวตั้ง อุ้ย ไอ้นั่นค่าหัวตั้ง 200,000 เลยเนี่ย ปะโถเอ้ย โอ้ย คนบอกให้เปิดประตู ฉันเป็นคนปกติด้วยสิ ไม่มีค่าหัวหรืออะไรเลย ปะโถเอ้ย ไอ้บ้านี่ แกอยากจ้าละฮะ เฮ้ย เสียงใครอ่ะ ฉันเห็น ฉันได้ยินชัดเลย อ้าว เฮ้ย ชิบหายแล้ว อะไรกันเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้ว มันจะเข้ามาแน่เลย ปะโถเอ้ย แล้วใครบอกให้นายพูดเสียงดัง อ๋อ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย จะเอาไงกับฉันเนี่ย มาเลย เย้ ตุ้ม ตุ้ม ดิ ฉันยิงนะ ยิงแล้วนะ เนี่ย ฉันยิงแล้วนะ เฮ้ย ประตูจะพัง อ้าว ประตูพัง ชิบเป๋งละ อะไรกันเนี่ย ไม่นะ ไอ้ อะไรกันเนี่ย ประตูเอ้ย เอ้ย ต่อยเลย นี่แน่ ได้เงินค่าหัวตั้ง 200,000 ฉันเอาไป เขาบอกว่าเป็นหรือตายก็ ฉันจะเอาแบบร่างตายไปเลย โอ้โห นายโหดจังเนี่ย เออ ฉันโหดอยู่แล้วล่ะ ฉันน่ะมีพลังฮาคิเกาะระดับสูง โอ้โห ฮาคิเกาะมีจริงด้วยเหรอเพื่อน ก็ใช่งั้นล่ะ แต่ว่ามันไร้สาระมากกว่านะ เฮ้ย อย่าว่าฉันไร้สาระสิ เออ อะไรกันเนี่ย ต้องรีบไปแล้ว ต้องรีบขึ้นรถแล้วเพื่อน ต้องรีบขึ้นรถ โอเคนะเพื่อน โอ้ยเร็วแล้วขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆรีบสตาร์ทรถสตาร์ทรถเร็ว เราต้องรีบสตาร์ทรถเนี่ย มันอันตรายนะเพื่อนเนี่ยอันตรายมากเลย อันตรายจะจัดเลยนะเพื่อนเนี่ย โอ้ อันตรายอันตรายนะแถวนี้โอเคไปรีบเร็วๆห้ามให้มันเห็นรถเรานะเพื่อนไม่เป็นไรโอเค เฮ้ยเร็วเลยขับรถเบาๆนะเพื่อน วิ่งเหยียบเหยียบศพไอ้ฆาตกรด้วย เฮ้ย แล้วก็เนี่ยเราต้องรีบไปที่เมือง นี่แหละบ้านหลังแห่งนี้แหละ น่าจะดี เฮ้ย โอเคน่าจะใช้แอบได้แล้วเนี่ย ใช้แอบจากไอ้พวกฆาตกรได้แล้วเนี่ยเพื่อน ทำไมอ่านกันเนาะดีเลย อ้าวอุ้ยอุ้ยลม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 อะไรกันเนี่ย อะไรกัน เฮ้ย โอเคมาบ้านหลังนี้ถือว่าดีใช้ได้เลยนะเพื่อน ไหนขอดูข้างนอกหน่อยสิข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นแล้วบ้าง หืม อันนี้ ข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หืม เอ้ยแกเอ้ยอย่าทำฉันนะ เฮ้ยอย่าทำฉันเฮ้ยคนใส่ชุดกระต่ายนั่น คุณนะเนี่ยเหมือนน้องฉันเลยน้องชายฉันเลย เฮ้ยมันน้อง ไม่นะเอ้ย น้ำมัน ไอ้สม เออสมอะไรน้ำมันไอ้ มัน ไอ้นั่นนี่วะเพื่อนน้องฉัน ไอ้ปื้อ แบง เออไอ้แบง ชื่อจริงมันพูดไม่ได้ชื่อจริง ดูสิ คนละ เป็นน้องชายแท้ๆแต่คนละพ่อชื่อเขาชื่ออุ้ยมันฆ่าอีกคนแล้วชื่อเขาชื่อ จริงชื่อปัญญาชื่อนามสกุลชื่ออ่อนรวมกันเป็นปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนด้วยพูดอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ยว่าแล้ว ทำไมเขาถึงให้แข่งแล้วได้เงินตั้ง 5-4,000 บาท น่าจะเอามาเก็บอาหารไว้สำหรับคืนล้างบาปแล้วนะเพราะตอนนี้ฉันหิวมากเลย ยังไม่ทันซื้อของอะไรอยู่ เออ ตอนนี้ก็แบบ กลางเดือนแล้วสิ ตอนนี้ก็กลางเดือนแล้ว เฮ้ยแกอย่าทำนะแกฆ่าน้องชายฉัน อะไรของแกเนี่ยแกทำอะไรเอ้ยนี่แน่ อะไร จะเอาไงแก จะอะไรกับฉัน นี่นะ แก ต้องตายในวันนี้ นี่นะ นี่นะ นี่แกตายนี่ นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เอ้ย อะไรกัน เฮ้ย อะไรกันน่ะ เพื่อนมาแล้วเหรอ มาเก็บ โอ้ย ล้ม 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 อ้าว ฉันล้ม เอ้ย โอ้ย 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 พื้นมันถล่ม บ้านหลังแห่งนี้พื้นมันถล่ม สงสัยกระโดดน่าจะ ฉันน่าจะกระโดดแรงกว่าเพื่อน มันก็เลยถล่ม เอ้ย เอ้ย อะไรกันเนี่ย มันถล่มเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรกัน เฮ้ย แกทำเพื่อนฉัน เฮ้ย แกเป็นใครนั่นน่ะ เฮ้ย แกโดนแน่ อะไรกันแก อะไรเนี่ย ฉันเกี่ยวอะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย นี่นะ นี่นะ แทงเลย เอ้ย เอ้ย ฉันเกี่ยวอะไรแก ถีบเลย นี่นะ เนี่ยครับ ตี กระทืบ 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 ตี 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 เฮ้ย แกบังอาจทำน้องชายของฉัน เป็นน้องแท้ๆ ด้วย แต่คนละพ่อ เฮ้ย อะไรกัน แก เอ้อ ฉันขอโทษเพื่อน อ้าว โดนเสื้อไม่โดนเนื้อ โอ้ย ขอโทษนะ เกือบโดนเนื้อนายแล้วไหมล่ะ อู้ อะไรกันเนี่ย อู้ อะไรกัน อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ปะโถเอ้ย เฮ้ย เพื่อน เราน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ เฮ้ย เสียงระเบิดเต็มเลย เฮ้ย เสียงระเบิดค่อนข้างจะเต็มอะ ดู เฮ้ย เสียงระเบิดเต็มเลย อะไรกันเนี่ย อู้ เสียงระเบิดตุ๊บตี้ อะไรกันเนี่ย อะไรกัน อะไรกัน เฮ้ย ดูสิ ระเบิด เฮ้ย ใครจุดระเบิดเนี่ย เรามาอยู่กลางเมืองแล้วนะเพื่อน กลางเมืองมันปลอดภัยจริงเหรอ เฮ้ย นั่นมันคนจุดระเบิด โอ้ย ระเบิดกระเด็นไปตรงนู้นเลยเหรอ
โอ้ ทำเขากระเด็นไป
ดูสิ ทุกคนดู เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อุ้ย ทำฉันล้มเลย ระเบิดมันแรงจริงๆ ระเบิดอะไรวะ แรงขนาดนี้ ก็ระเบิดแก๊สไง ระเบิดแก๊ส มันระเบิดเท่า เปิด แรงระเบิดมันเท่าถังแก๊สถังหนึ่งระเบิดเลยนะเพื่อน โอ้โห ระเบิดแรงมากเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ถังแก๊สระเบิดนี่มันระเบิดได้บ้าน ระเบิดบ้านได้หลังหนึ่งเลย โอ้โห น่ากลัวมากเพื่อน โอ้โห มันน่ากลัวนะเนี่ย คืนล้างบาปเนี่ย ปะโถเฮ้ย อะไรเนี่ย คืนล้างบาปนี่มันน่ากลัว จริง ไอ ตอนหูเป็นคืนที่พวกฆาตกรนี่มีความสุข ฉันว่าเป็นคืนที่ไอ้พวก ฆาตกรมันน่าจะมีความสุขนะเฮ้ย น่ากลัวจริงๆเพื่อนฆาตกรเต็มไปหมดเลย ในคืนล้างบาปคืนนี้ เฮ้ย น่ากลัวจริงๆ